งงไปหมดแล้วเนี่ย ฉันจะโดน side effect อะไรหรือเปล่า
เข็มสุดท้ายที่ฉันฉีดไปคือกุมภาว่ะเพราะฉะนั้นฉันน่าจะเติมแล้วล่ะ เนาะ
อืม
คุยกันเหมือนเติมโบท็อกฟิลเลอร์เลยนะอ้อมอ้อมว่าฉันควรเติมหรือยัง
ไม่รู้เลยอ่ะ <coughs> เออแต่ฉันว่าอันเนี้ยก็กล้าไปเติมมากกว่าเติมโบท็อกซ์อีกสำหรับฉัน
ฉันก็ไม่โบท็อกจ้ะจุดนี้พอเนี่ยเอ๊ะเรามาสู่โบท็อกได้ไงอ่ะเรากำลังคุยกันเรื่อง โมเดอร์นากันอยู่ไม่ใช่เหรอ
เพราะการเติมไง เพราะว่าคำว่าการเติมเนี่ยมันก็จะคุ้นชินกับเติมอะไรบ้าง เธอจะไปเติมวิตามินเหรอ
แต่ว่า บอกว่าแบบไม่บอกว่าฉันก็ไม่โบท็อกแล้วแต่ว่าเพิ่งไปเติมโบท็อกหน้าผากมานะ แล้วก็เปิดหน้าผากโชว์ด้วย ใจกล้าไหมเดี๋ยวนี้ดูสิ
อ๋ออ๋อเหรอ
แก่แล้วไม่แคร์พูดได้หมดถามอะไรก็ตอบจริง
อ๋อเหรอ
ก็
อ๋อเหรอ
เมียนั่นแหละเป็นคนบอกให้ไปเติมบอกเธอหน้าแก่มากเลยปูน่าเธอไปทำอะไรหน่อยปะ
อุ้ยตาย
ก็เลยจริงเขาบอก
งั้น
ฉันก็เลยไปเติมหน้าผาก
ภรรยาเธอไม่ต้องมาเห็นหน้าฉันเพราะเธอหน้าเด็กกว่าฉัน
อย่าไม่จริงเธอเหมือนเดิมจะตายตั้งแต่แบบ
ภรรยาเธอไม่ควร
ตั้งแต่ห้าวเล็กๆอ่ะฉันก็คิดว่าเธอหน้าไม่เปลี่ยนเลยอ๋อ
ภรรยาเธอไม่ควรเจอฉัน <coughs> อืม จ้ะ
ถ้าเธอ cover ถ้าเธอ
ได้จ้ะ
cover ตัวเองตอนนี้เธอก็ยังเหมือนตอนเราเป็นลูกแก้วนะเราคือลูกแก้วนะเหมือนเดิม
เธอรู้ไหมมันกี่ปี
<laughs> ให้เจ้าตัวบอกดีกว่าเดี๋ยวจะถือว่าหยาบคาย
เกลียดก็ตรงนี้แหละ เกลียดก็ตรงเนี้ย
เอาจริงๆกี่ปี30 ถึงไหม
อ่ะ ถ้าห้าวเล็กๆก็อาจจะ34
จริงเหรอ
หรือเปล่า34หรือ 33
34 ปีเลยเหรอ โอ้ my god
34 หรือ33แต่ถ้าถอยดีกว่าจะเกือบ32เต็มเพราะว่าถอยดีกว่าตอนซิงเกิลที่มันปล่อยออกมาฉันอยู่ในครัวกับแม่ปี3000เอ้ยปี2533
ว้าว โอ้ตายแล้ว
แล้วไม่มีใครบอกว่าซิงเกิลจะปล่อย อยู่ในทำกับข้าวอยู่
เฮ้ยมันนานเนาะ นานมากจริงอะ
นานมากนานมาก
นานตื่นเต้นเลยอะ นานตื่นเต้นเอาจริงๆจริงถ้าเธอบอกว่าเธอป่วยเยอะแยะมากมายมีโรคมหาศาลแล้วเธออยู่ในสภาพร่างนี้ได้ฉันต้องบอกว่าเธอยัง
บางคนยังไม่เกิดเลย
ดูเป๊ะปังมากนะจ๊ะ
โรคชราของฉันน่ะเหรอ
ไม่แต่แบบมันเธอยังนี่ไม่ได้อวยนะถ้าเธอบอกว่าแบบเหรอห้าวเล็กๆกับถอยดีกว่า30กว่าปีแล้วอ้อมยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากเลย
ค่ะ
จริงๆถือว่าดูแลตัวเองดีมากแล้วอันนี้ต้องชมซะหน่อย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะครับ อ่ะเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันเรื่องถอยดีกว่ากันต่อดีกว่าหรือว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องระวังกันกับเรื่องไหนเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่มั้งคะ ค่ะ ค่ะ
ปกิณกะวันนี้เช่นกันเพราะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะเดี๋ยวให้อ้อมเลือกว่าเดี๋ยวจะไปข่าวไหนต่อในระหว่างเบรกนะครับระหว่างนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อน
เลือกแล้ว
คิด